สวัสดีครับ เพื่อนๆนักตกปลา วันนี้ผมน้าแสนกับ โปรท็อป วันนี้เรามาเยือน อ่างเก็บน้ำในด่านอันหอยกิ่วยะแทนใช่ไหม กิ่วยะแทนน้ำนะครับ ระดับ ถือว่าน้อยมากนะครับช่วงนี้ยังไม่น่ามา แต่จะได้ผลประกอบการยังไงยังไม่รู้นะฮะ ก็ เช็คหมายเนาะเช็คหมายแล้วกันยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับว่าหมายจะเป็นยังไง ผลประกอบการจะเป็นยังไง เราดูผลงานครับ เนี่ย
อัดอีกตัวนี้อัด
โอ้ดูอีกแล้ว
เน้นเน้นเน้น
เบ็ดมันแกว่งอะท็อป เนี่ย กูว่ามันแกว่งว่ะ
ไม่น่า
ไม่มันให้ตัวมันไม่ตึงอ่ะ เนี่ยมันแกว่งเยอะไว้เปล่ามันให้ตัวเกินเปล่า อะไรวะ กินอยู่คันเดียวอ่ะ โอ้เจ๋งแล้วเนี่ยอยู่ด้วยนะ
โอ้
แต่พอหย่อนทำสองไงคือมันไม่เข้าปากอ่ะ
มันแค่กระชากเฉยๆกระชากแล้วก็คาบเหยื่อ เนี่ยเห็นไหมเหยื่อลอยเลย
นะ
เนี่ยปลาตอดอยู่ เนี่ย
มันจะกระชากยังไงอ่ะกูก็ หรือเหยื่อมันเบ็ดมันไม่หลุดเหยื่อ กูว่าเบ็ดไม่หลุดเหยื่อมากกว่า
ตรงนี้เกลี้ยงเลย เกลี้ยง
เบ็ดไม่หลุดเหยื่อเหยื่อไม่หลุดเบ็ด เอากูไหม เนี่ยแม่งกินอยู่ที่เดิม <laughs> เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย
ตัวไม่โต
โน้ไม่โตกูว่านะ
ผ่านมันเลย แม่งแค่คาบเฉยๆไง
ใหญ่ๆมันจะกุ๊บแล้วก็
ยาวเลยอย่างนี้ เหยื่อก็ไล่
มันตึงมือแล้วนะ
มีอะไรดีแถวนี้ลองดิ
ข้างหลังไม่เอาเลย
เงียบ
เนี่ยข้างขวานี่ก็เงียบ
ตอดเหยื่อหมด
อ๋อตรงนี้เป็นร่องน้ำเนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหม สู้ๆเขาเมื่อกี้หมดไปเหยื่อ
หมด
เฮ้ยเอายก ดูดิ เอายก
เอาเดี๋ยวนานเอานานปล่อยแม่งวิ่งยาวๆไปเลย ปล่อยแม่งอีกปล่อยแม่งอีก มับสวนแล้วนะมัน สวนแล้ว ตามมาเนี่ยมันตามมาเนี่ย คือ เออเอามา
เล่นแล้ว
ต้องหนีต้องหนี
ขอเล่นแล้วกัน มันกระชากตุกกระตุกกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยมันจะหลุดเนี่ย เอาวะ อ๋อ
เล่นเยอะเล่นเยอะจะได้
อ๋อ อ๋อ เนี่ยมันติดอะไรเนี่ย ติดอะไร
เหี้ยติดเชือกไปแล้ว
เอาเดี๋ยวหลุดแล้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 ว เดี๋ยว
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะติดเชือก
โอ้ตัว เอาจนได้ เหี้ย3 ทีละ โอ้โหไซส์เดียวกันเลย สุดยอด เอาจนได้ เอาจนได้ สุดยอดไหมครับ
กัดแล้วกัด
เอาจนได้ กินคันนี้ด้วยถูกหลักเลยนะมึง นี่เน้นท็อปเน้นนี่ เน้นท็อป กินถูกคันเลยมึงอะ โอ้ยหายแล้วมึงอะ ยอดครับตัวแรกขอแล้วกันตัวเนี้ย ตัวนี้ขอแล้วกัน ขอแล้วกัน อุ้ย ขอแล้วกันครับ โอ้ สุดยอดครับขอแล้วกันครับตัวนี้ โอ้ย ขอแล้วกันครับ ยอด ใหญ่ใหญ่ไหมครับตัวนี้ใช้ได้ใช้สวย เนี่ย เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้ครับดูไซส์ครับ สุดยอดไซส์สวย เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ
เฮ้ยเหี้ยซิมบับเวด้วย
เฮ้ย
ซิมบับเวด้วย
ลืมปิดหน้าลอก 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 โอ้ย หมดการท็อปปิดกันได้ดิ โอ้ ท็อป โอ้ยหมดกันหมดกันหมดกัน
หมดแล้ว
หมดกัน โอ้ยใหญ่
หมดแล้ว
ขอ gripper หน่อย
พันอีกแล้ว พันเชือก
ไม่ได้ต้อง gripper
เดี๋ยวซ้อน เอา
เดี๋ยวโอ้ย
เนี่ยเอาคันข้อมก่อน
เดี๋ยว รอดนะ ชิมตัดได้ไหม ชิมตัดสาย เนี่ยนะตัดเลย บอยโอเค โอ้ย ยอด
ตายตาย
ไป ตักหน่อยครับ ตักเองครับ
ลืม
ตักเองครับ โอ้ ตัวที่สี่ครับ
ไซใหญ่ๆ
โอเค ปลาไม่หมอบ สัตว์ สงสัยจะย้ายไปอยู่คอนโดนะ มันไม่อยู่แล้วตามป่าเนี่ยมันบอก ไม่ไหว น้ำเยอะ เข้าคอนโดดีกว่า ดู นี่ <laughs> อีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวติ่งหูขาด โอ้ เอา ตาม ไปดูแล้วถ้ามีตัวก็คงจะ บุมบั่มแล้วล่ะ มันไม่ขึ้นเลยด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยหลุดแล้ว ไก่หลังแม่งหลุดอ่ะสุดยอดอ่ะ แม่พลัง อะไรครับเนี่ย พลังแรงสุดยอด โหวิ่งสู้คลื่นด้วยตะไคร้แน่นอนจริง <laughs> ดู วิ่งแบบอย่างก็เครื่องเรือเนี่ย โอเคสวยสวยลองนี้สวย หัวแย่เข้าไป
เดี๋ยวมันพับไป
ลองนี้สวยลองนี้สวยเอาแล้วครับหมุนข้างนะครับอีร่องนี้ป่ะเนี่ยที่กูได้ตัวใหญ่อะ ไม่ใช่ อ่ะพอแล้วแปะเลย หวดนะครับ หมายแรกเป็นการทักทาย
หมายสองแดกเลยครับ
แหม โอ้โหรอบจัดจริงๆครับ ไอ้รอบของคุณนี่รอบอะไรครับเนี่ยโอ้โห รอบ9ครับมาแล้วครับรอบ9ผมรอบ7ยังดูนะครับยังปั่นสู้รอบเขาไม่ได้อะดูนี่
เรียก
สักพักมันต้องขึ้นนะตามหลัก ถ้าทฤษฎีนะ ทฤษฎีของเราเนี่ยตีเรียกแป๊บนึงเนี่ย มันจะต้องมีตัววิ่งเข้ามา มันต้องมาดูว่าเฮ้ย ตกลง มันคืออะไร
ลงไป
มันบอกเฮ้ยคืออะไรวะ มาดูหน่อยสิคืออะไรเนี่ย คืออะไร เฮ้ย มันใหญ่ด้วย นี่นี่นี่โอ้โหนี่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  อยู่ในนี้ นี่ เราจะทำไงอ่ะ มันอยู่ในนี้ จิบอยู่ในนี้ เบ็ดไม่เอาปลาเหรอ เบ็ดนายไม่เอาปลาน้อง เราไม่เข้าใจว่านายไม่เอาปลาเหรอ เดี๋ยวให้แก้แค้นให้ตุ้ม โอ้ย แต่มันก็จิบอยู่นะ อุ้ยไม่โดนโดนแล้วโดนแล้ว มึงอย่าเล่นกับกู มึงอย่าเล่นกับกู นั่นพี่ไม่เล่นนะน้องนั่นจ้า กัดกับพี่พี่เอาตายนะจ๊ะ กัดกับพี่ท็อปพี่ท็อปก็ปล่อยจ้า เป็นไงแล้ว เล็กใหญ่น้ำหนึ่ง ข้างหน้า เบ็ดเขาไม่กินปลา เขากินอะไรอะไม่รู้เบ็ดเขาอะ ญาติ บัตเบด เจ๊ครับเอาไปงูเอาตะไคร้ดึงออกไปเอาตะไคร้เดินออกไป เดินออกไปเลยโอ้ไอ้ดำครับ เอาไกด์เดินออกไปเลยนั่นแหละเดินออกไป ไอ้ดำครับไอ้ดำครับเล่นไปก่อน เอาละ เอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวมันดิ้นก่อน ดึงไว้ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้อย่าหย่อน ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้เออออกกลางเลยไกลออกกลางไกลออกกลาง ไกลกลางไกลกลาง โอ้โห โนนะครับมี
หนึ่งแต้มเช้ากับหนึ่งแต้มเย็นครับผม
ดู
ของดำอีกแล้ว
โอ้ของผมไม่เอาเอาของไอ้ท็อป
เอาจนได้
ไซส์สวยฮะตัวนี้ โอ้โหตัวนี้มีหล่อครับตัวนี้น่าจะไซส์5นะ น่าจะมีไซส์4ไซส์5นะฮะ ในที่สุดก็ได้ละ
ดูดิ เกือบหลุด